ขอให้อย่าเกลือนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man ครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ ไอ ดี เอส วี หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับผมอ่ะ ก็เป็น ไอ ดี แบบ ราคาธรรมดานะครับผม ก็พลังนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเลเวลเจ็ดสิบห้า อันดับลานประลอง หกร้อยสามสิบสอง อันดับพลัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ผ่านด่าน แปดร้อยเก้าสิบเก้า ตัวละครสุดเก่ง เก้าร้อยสิบเอ็ด กิลอันดับเจ็ดครับผม ไปดูตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ พุลิพุลิซันเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์คชาย แทงท็อปมาสเตอร์ จักรพรรดิเด็ก วัคซีนแมน ก็ตัวละคร เอส เอส อาร์ ครับ หกตัวนะ ไปดูของในกระเป๋าครับ ของในกระเป๋าก็มีตั๋วแดงนะครับ สิบเอ็ด ใบนะ ที่ดอง โอเค ต่อไปก็ไปดูบอลทองนะครับผม ก็ดูไอเทมนะครับ ไอเทมเฉพาะสองดาว แต่เฉพาะสองดาว อ่ะ ก็เป็นเซตโจมตีนะ มีความเร็วหนึ่งชิ้นนะครับ ต่อไปก็เป็น tank top นะครับ ใส่ความเร็วหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็น เอช พี ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว ราชาใต้ดิน ไอเทมเฉพาะหนึ่งดาว ตาเฉพาะหนึ่งดาว ก็เป็นเซต อ่ะ โจมตีนะครับ วัคซีนแมนนะครับ เป็นเซตโจมตีเหมือนกันนะ ใส่ความเร็วไปสองชิ้น ไอเทมเฉพาะหนึ่งดาว ตาเฉพาะหนึ่งดาว เด็ก ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะหนึ่งดาว อ่ะ ก็เป็นเซตความเร็วนะครับ สำหรับเด็กนะ ฟูบุกินะครับ ก็เป็น เอช พี มีความเร็วหนึ่งชิ้น ไอเทมเฉพาะหนึ่งดาว ตาเฉพาะหนึ่งดาว โอเค ที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผมว่าผมเอาตั๋วแดงไปเปิดเลยดีกว่า อ่ะ มาลุ้นกันนะครับ ผมจะได้อะไรนะ ไปกันเลย ขอให้อย่าเกลือนะครับ คนรอกำลังเสริม อ่ะ แม็กสายฟ้านะครับ อืม โอเค แม็กสายฟ้าออกตัวเดียว เกลือมากเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดวลกับเพื่อนในกิลด์นะครับ เพื่อให้ได้เห็น skill กันนะ อืม ลองสักเท่าไหร่ดี เก้าแสนก่อนละกันนะครับปะ โอเค เด็ก ulti ไปก่อนนะครับ รัวแขนอลหม่านนะ ติดบทขยี้ไปสองตัวนะครับ จีนอสมาครับ ปืนใหญ่มอดไหมนะ ไม่ใช่ระเบิดปืนจักรกลนะครับ อ่ะ ก็ติดเผาไหม้ไปหนึ่งตัวนะ โอเค บอลทอง ulti ไป หืม เจ็บเลยนะทีมเขาอะ วัคซีนแมนไปครับตอนนี้บอลพลังงาน หายไปแล้วนะครับ สามตัวหน้านะ แทงท็อปตอนนี้ไปครับ แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยง อืม โควุกิตีธรรมดาไปครับ ติด critical นะ อ่ะ ได้ skill ต่อ ราชาใต้ดินไปแล้วครับ ใต้ดินพิโรธ โอเค one turn kill เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดวลกับคนที่พลังเยอะกว่าดูไหมอ่ะ อืม นี่พลังเท่าเราเลย เอ๊ะแต่เขามียุงนะ ถ้าแพ้ก็ไม่แปลกครับ อ่ะลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ตอนนี้เด็ก ulti ไปครับรัวแขนอุลหม่านครับ stun ด้วงได้นะครับ ติดบทขยี้ไปสามตัวเลยทีเดียวนะ บอลทองเขา ulti มาเราติดบทขยี้ไปกี่ตัวอ่ะติดไปสามตัวนะครับ เด็ก ulti มาครับรัวแขนอุลหม่านบอลทองตายไหมเนี่ย เกือบเกือบตายแล้วนะบอลทองเราบอลทองเรา ulti ไปครับอืมโอเคหายไปแล้วครับสำหรับลินลินเราก็โดนสะท้อนตายไปเหมือนกันนะครับบอลทอง เฮ้ยยุงตายแล้วมีลุ้นอยู่นะครับ แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงไป หน้ากากหวาน ulti มาครับราชาใต้ดินไม่น่ารอดครับหลับไปแล้วสำหรับราชาใต้ดิน เข้าสู่รอบที่สองครับเด็ก ulti ไปก่อน stun เด็กของเขาไปได้หน้ากากหวานก็หลับเป็นที่เรียบร้อย บอลพลังงานไปครับตอนนี้ โอเคก็ชนะได้แบบชิวๆนะอ่ะ โอเคไปไหนต่อดีอ่ะ ลองไป ศึกดวลดูไหมครับปะ รับของก่อนนะ ล้านสี่เลยเหรอ เฮ้ยทีมหลอกเหรอไปไปกันเลยนะครับ ล้านสี่หรือแสนสี่นะผมมองไม่ชัดน่าจะแสนสี่เองนะครับ โอเคเด็กอันตีไปก็ชิวๆนะกดข้ามไปเลยแล้วกัน มีพลังแบบใกล้เคียงเราอีกไหม ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคขอไปดูเพื่อนก่อนนะครับ อ่ะคนนี้เพื่อนพลังหนึ่งล้านนะอ่ะไปกันเลยนะครับผมม่อนคุงนะ คือแบบอยากเล่นศึกดวลแต่แบบ เจอแต่ทีมไม่ค่อยโหดนะครับเลยไม่สนุกนะรัวแขนอลหม่านไปครับตอนนี้เด็กเราเด็กเราความเร็วล้วนเลยนะอ่ะติดปกยี่ไปสองตัวครับ แทงท็อป ulti มาครับแทงท็อปอวดรัดฟัดเวียดอ่ะเพิ่มเกาะให้ทีมสามตัวหน้านะติดกันก่อนไปครับตอนนี้ บอลทอง ulti ไปครับ โอเคหายไปเกือบเกือบครึ่งหลอดเลยนะ บอลพลังงานไปครับ ติดสถานะเผาไหม้ไหมไม่ติดสถานะเผาไหม้เลยนะแทงท็อปตอนนี้ไปครับแทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงครับ โอเคตัวหลังหายไปนะ อ่ะตีธรรมดามาครับ ฟูบุกิไปครับผมพายุหิมะนรก ก็สกิดเขาแล้วกันต้องบอกนี้ราชาใต้ดินตีไปหืมราชาทะเลตายไปเลยนะครับ เขาสู่รอบที่สองแล้วเด็ก ulti ไปครับ stun ได้ไหมอยาก stun ไม่ได้แต่ว่าติดบทขยี้ไปครับสำหรับแทงท็อป แทงท็อปมาครับตอนนี้แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยง บอลทอง ulti ไปครับ อือเจ็บใช้ได้เลย เหลือแค่ tank top ตัวเดียวนะครับ เขาน่าจะยืนไม่ไหวแล้วนะ ยังไหวอยู่อีกครับ ไหวอีกไหมไม่ไหวแล้วนะครับผม ก็ชนะไปได้แบบชิวๆนะ อ่ะ ถ้าพลังใกล้เคียงกันก็พอชนะได้ ชนะยุงได้ด้วยนะครับ ยุงเขาไม่ได้ออก skill เลย โอเคก็ ไอ ดี นี้นะครับ ขายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ก็เป็น ไอ ดี สำหรับคนงบน้อยนะครับอ่ะ แต่อยากได้พลังหนึ่งล้านนะ ก็ขายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ที่ถูกมากเลยนะครับอ่ะ ใครสนใจติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ